นี่แอร์ทำงานเลยพี่น้องเอ้ย ขึ้นเต็มกำลังเลยนะ อ่ะเดี๋ยวดูนะ อืมพี่น้อง เออเบิ่งดูควันเห็นไหมไม่ตัดเบิดแล้วเห็นปะ ตัดเบิดแล้วนะครับ อืมนะครับ ไฟดับหมดเลยนะครับ เห็นป่ะนะ แอร์เออยังดับเบิด อ่ะทีนี้ผมจะเปิดการทำงานใหม่ ลงหมดเลยนะเบรกกงเบรกเกอร์ test แค่ครั้งเดียวเห็นไหม ลงหมดเลยอ่ะผมจะเปิดแล้วทำงานอัตโนมัติ นะครับ นะตามน้ำมาแล้ว นะครับ นี่นะครับไฟทุกอย่างมาหมดแล้ว ไฟ เอ ซี นะครับผม เนาะ อืม นี่ครับคืองานความเน้นความคงทนและปลอดภัยนะครับกันตภณ นะครับ นี่ แบตยังร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่เลยนะครับงานประกอบมาตรฐานป้องกันนี่ เหล็กหนาสองมิลครับพี่น้องลงให้เบิ่งหลายคลิปแล้วลังใหญ่แล้วนะขนาดใหญ่เลยนะ อ่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ ของกันตภณโซลาร์เซลล์ อ่านะครับผมวันนี้ก็สวัสดีตอนเช้าตรู่นะครับ ของวันที่ สิบห้า นะครับพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอ่ะวันลอยกระทงเนาะพี่น้องเนาะตอนเช้าเนาะ วันลอยกระทง วันนี้ก็มา อ่า เขาเรียกว่าติดตั้งแบตเตอรี่เพิ่มนะครับ ลิเธียม เป็น อ่า หม้อแปลงโปรตั้งแต่ไอ้ นะครับ เปิดดูก่อน เป็นหม้อแปลงโปรตั้งแต่ โปรสี่หมื่นแปดนะครับ ตั้งแต่ สองปีที่แล้วอ่า บัดนี้แบตมันพังนะครับผมก็เลย แบตพังเพราะหยังนะครับเพราะว่าแผง แผงอยู่ในร่มนะครับผมก็เลยย้ายออกมานะครับที่เพิ่นได้โปรสี่หมื่นแปดนะครับ อืมโปรหม้อแปลง ประกอบผมนั่นแหละนะครับนี่แต่เช้าตรู่เลยนะ เปิดแอร์สอดแจ้งนะพี่น้อง นะครับ เปิดไฟสอดแจ้งนี่ไฟอัตโนมัติแล้วเดี๋ยวตอนเช้ามาก็จะดับนะครับ ยาวเลยนะ เป็นไฟฟ้าหมดเลยครับนู่น กี่หลอดพี่น้องถึงหน้าบ้านเลยนะ ถ้าผู้ใดติดตามจำได้ก็คือ อ่าบ้านของด็อกเตอร์นะครับ บ้านของด็อกเตอร์ที่อยู่ปากช่องนะครับผม สองปีที่แล้วนะครับ แต่อีกหลังนึงนึงพูนนะครับ อืม อีกหลังหนึ่งก็เห็นไหมไฟก็มองๆอยู่นั่น นะครับ ที่อันนั้นหลังนั่นก็คือมา อืมมาเปลี่ยนนี่ นะครับ อ่า หลังนั้นก็คือนะครับ อันนั้นก็มีแอร์เหมือนกัน มีตู้เย็น มีเอียงหลายอย่างทุกนั้น แล้วก็ปั๊มน้ำพร้อมนะ ปั๊มน้ำทั้งออโต้ด้วยทั้งหนึ่งแรงด้วยนะครับนะ ตัวนั้นเป็นแบต ดิฟเจลนะครับ เป็นโซลาร์เซลล์ อ่าสิบแผงใส่สิบแผง นะครับ ตอนนั้นสิบแผงนะครับ จะเป็น ซันเทคนะครับ สามร้อย สี่สิบวัตต์นะครับในตอนนั้นเนาะ อ่า ก็สองสามปีที่แล้วแต่คนจะติดตามเนาะ ตั้งแต่โปรสี่หมื่นแปดพี่น้อง โปรสี่หมื่นแปด อันนี้ก็จะเป็น นะครับเป็นโพลีนะครับ ทั้งร่วมกันทั้งไอ้ สามร้อยสี่สิบวัตต์พร้อมนะครับ อืมนะครับ ก็ทั้งหมดนี่เป็นหกแผ่นนะครับ เป็นหกแผ่น นะครับ เป็นหกแผ่น นะครับนี่ย้ายมาแต่ก่อนอยู่หันนะแต่คนติดตามอยู่นะ อันนั้นเป็นปลูกผักปลูกอะไรไปแล้ว อยู่ในโฮมต้นไม้ แบตดิฟเจลก็เลยน็อกนะครับแบตดิฟเจลก็เลยน็อกนะครับ ผมก็เลยมา ใส่ลิเธียมเพิ่น นะครับใส่ลิเธียมนะครับนี่ไฟอัตโนมัติสอดแจ้งนะทุกอย่างเป็นไฟฟ้าหมดเลยนะครับ เป็นไฟฟ้าหมดเลย นะครับอืม นี่นะครับแต่คนติดตามจำได้เนาะ อ่าบ้านด็อกเตอร์นะครับอยู่ปากช่องนะครับ เปิดแอร์นะ อืม นี่ครับ แอร์นะครับ ตัวนี้ หมื่นนะครับหมื่นแปดพัน บี ที ยู นะครับหมื่นแปดพัน บี ที ยู นะ เออหมื่นแปดพัน บี ที ยู ตัวนี้ นะครับ เออนี่ครับ เย็นฉ่ำเลยนะ เออลมเย็นฉ่ำเลยนะครับ อืม อ่า นี่ครับ นะครับ ถ้าจำได้เนาะ อ่าก็เปิดบนบ้านเลยปั๊มนงปั๊มน้ำแล้วก็มีถ้าอันนี้ก็มีปั๊มน้ำออโต้พร้อม ปั๊มหนึ่งแรงพร้อมนะครับผม เอาไว้เปิดน้ำให้เบิ่ง นี่ครับ ปั๊มออโต้นะนี่ อืม นะครับ ใส่เบิดบ้านเลยตอนนี้ก็เปิดแอร์นอนอยู่ นะครับ อ่าเบิดมือเบิดคืนนะครับ สอดแจ้งนะผมมานอนตรงนี้เลยนะ อ่าตอนนี้ทีมงานผู้หนึงก็นอนอยู่หั่น นะครับโอ้แห้งเลย นะครับ เห็นไหม นี่ปั๊มออโต้นะครับ เป็นลิเธียมนะครับ งานประกอบนะครับ นานคงยาวนานคงทนแน่นอนนะครับ ฟอสเฟตนะครับ ตัวนี้สองร้อยแอมป์ ใช้ยาวๆเลยพี่น้องหกพัน cycle เนาะ หกพัน cycle ก็คือเอา หกพัน ไปหาร สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับ นะครับ ก็คือการใช้งานนะครับ การใช้งาน นะนะครับนี่ อืมนะครับ ตัวนี้อยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมนะครับตัวนี้เป็นระบบยี่สิบสี่นะพี่น้องนะนี่งาน ประกอบกันตะพ่นจะเป็นแบบนี้นะล่างเหล็กหนาเลยนะ นะครับ เหล็กสองมิลนะพี่น้องนะนี่ งานเหล็กหนาเลยนะครับ ตัวนี้เป็นระบบยี่สิบสี่นะครับยี่สิบสี่นี่นะครับฟอสเฟตนี่ นะครับใส่กันยาวๆสอดแจงเลยพี่น้องเป็นระบบยี่สิบสี่นะครับ อ่าช็อตตัดผิดขั้วตัด ตัวนี้ใส่มาเหลืออยู่ประมาณนี้ นะครับ สามร้อย เอ้สองร้อยสามสิบเอ็ดโวลต์ เอ ซี นะครับนี่หม้อแปลงนะครับ สี่พันพีคแปดพี่น้องบอร์ดยาวๆจัง ช็อตตัดผิดขั้วตัดนะครับนี่ใส่เต็มที่เต็มกำลังเลย แต่ตอนนี้เปิดแอร์อยู่ผมจะประเทศช็อตให้เบิ่งเนาะคนติดตามก็คือ เอ่อ ให้มีการช็อตมีอะไร protect เลยนะครับถ้ามีไฟรั่วถ้าไปจับโดนนี่ไล่นิวตันนี่นี่ครับนะ นี่ อ่า อันนี้ก็เริ่มชาร์จไปแล้วพี่น้องตีห้ากว่านี่ครับนี่ครับเป็นเป็นไอตัวชาร์จเป็นชุดเก่าของเพื่อนนะเนี่ย ยังเป็นไอระบบ เอ็ม พี พี ที แบบตัวนี้อยู่ยังเป็นพาว เอ็ม อาร์ อยู่นะครับแต่ตั้งค่ามันได้แต่จริงๆผมแนะนำลิเธียมบ่ควรจะใส่แบบนี้นะ อ่าถ้าท่านที่กำลังเริ่มใช้ใหม่นะครับ เราเริ่มศึกษาโซลาร์เซลล์นะครับ อ่าอันนี้เหมาะสำหรับพวก แบตเอ่อบ่แม่นลิเธียมนะเอาแบตทุกอย่างไม่เหมาะกับลิเธียมถ้าหัดใหม่นะครับต้องรู้จักการตั้งค่านะต้องรู้จักการตั้งค่าตัวนี้ผมตั้ง อ่า สูงสุดนะครับตั้งสูงสุดตัวนี้จะตั้งค่าเป็นสิบสองแต่ว่าสิ มีไอ้ไฟอัตโนมัติว่าเขาจะเอาแบบใดเนาะไม่ว่าจะเป็นยี่สิบสี่ สามหก สี่สิบแปด อ่าเราแต่ตั้งค่าก็คือตั้ง เป็นสิบสองแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะไปร่วมเองอัตโนมัตินะครับอันนี้ยังเป็น Power เอ็ม อาร์ ธรรมดาอยู่ นะครับเพราะว่าไอ้รุ่นที่เพิ่นได้ในโปรนะ สี่หมื่นแปดพัน นะครับ อ่าทีนี้แบตมันก็ อ่า แบตมันเสียไปมันบวมนะครับมันบวมดีฟเจลเนี่ยที่ได้โปรสี่หมื่นแปดพันเนี่ยครับแต่คนจำได้เนาะนี่ใส่ดินใส่กาวกันฟ้า กันดูดลงให้เรียบร้อย อ่าทีนี้ก็เปิดปั๊มน้ำอยู่แอร์พร้อมนะครับ ทุกอย่างเป็นไฟฟ้า เอ ซี หมดเลยนะครับนี่ สอดแจ้งครับพี่น้อง นะ เออ ตอนนั้นเพิ่งก็ใส่สอดแจ้งแต่ว่าแบตนี่เปิดปั๊มน้ำพร้อมนี่ และทั้งวงทั้งบ้านแล้วก็เป็นปั๊ม เออหนึ่งแรงให้ด้วยแล้วผมจะเสียบปั๊มหนึ่งแรงแต่ว่าปั๊มเสมอกินหลายนะมีปั๊มบาดาลพร้อมนะสูบเขา ไอ้โอ่งเนาะก็ใส่ นะครับอืม นี่ครับแอร์ก็สอดแจ้งนะพี่น้อง นี่ลิเธียมนะครับ อ่าฟอสเฟตสองร้อยแอมป์นะครับอืม ระบบยี่สิบสี่ อายุการใช้งานก็คือ เอาสาม ร้อยหกสิบห้า วันไปหาร หกพัน ไซเคิลนะครับ ไซเคิลก็หมายถึง หนึ่ง รอบการชาร์จนะครับ ใช้ชาร์จ หนึ่ง วัน แล้วก็ใช้ หนึ่ง วันคือรอบการชาร์จ แต่ว่า หนึ่ง วันใส่บ่เบิดทีนี้ก็คือเอาไปคูณสองนะครับอ่านั่นแหละคือ หนึ่ง รอบไซเคิลนะครับ ชาร์จเต็มหนึ่งเอ่อชาร์จเต็มแล้วก็ใช้ออกก็คือ หนึ่ง รอบไซเคิลแต่วันหนึ่งบ่เบิดเพราะฉะนั้นเราก็คูณสองได้นี่คือเป็นการคำนวณคร่าวๆนะครับ เปิดแอร์สอดแจ้งเบิ่งน้ำนะครับ <laughs> นี่นะผมมานอนตรงนี้นะ ตอนนี้เป็นเวลา เดี๋ยวผมให้เบิ่งตอนเช้าแล้วตอนนี้เช้าแล้วนะครับ อืมมานอนพอดูตั้งแต่ติดเสร็จดูดูนะครับหกโมงแล้วนะวันที่เราเห็นชัดกันบ่พี่น้องเดี๋ยวผมเปิดแฟลชนี่ครับนี่สิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดคือวันลอยกระทงนะนี่วันศุกร์นะครับอ่าอ่านี่เวลาหกโมงเช้านะครับแดดยังพันได้ออกซ้ำพี่น้องเรารัวๆนะครับอืมทีมงานก็ยังนอนไม่ได้ลุกเลยนี่แค่เบิ่งการใช้งานงานงานของผมคือเน้นความคงทนและปลอดภัยอ่าแต่ว่ากำลังแรงเลยแหละพี่น้องนะอ่าอันนี้ก็คืออ่าเบิ่งแอร์เสียบน้ำห้องน้ำร้อนทั้งได้แล้วกินกาแฟตอนเช้าเนาะทุกอย่างใช้ได้หมดนะครับหลอดฟงหลอดไฟกี่หลอดเปิดไปเลยอืมห้องน้ำเอามาตรงออโต้อืมเปิดนะครับเปิดบ้านน้ำแรงแน่นอนนะครับอืมอืมอาจจะไม่เห็นกันเนาะเออนี่ครับใช้กันยาวๆนี่ทีมงานกำลังออกมา <laughs> ได้รับดีป่ะหนาวไหม
ไม่ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่
หนาวป่ะเย็นเย็นป่ะแอร์ไหม
เย็นเย็น
<laughs> ไม่เย็นยังไงพี่น้องหนาหนาวเนาะใส่เสื้อกันหนาวไปเนาะเอาปิดแล้วนะคนหนึ่งอัดวิดีโออยู่มาปิดอีกโอ้ยตาย <coughs> เดี๋ยวเดี๋ยวด็อกเตอร์มันก็สิมานะครับนะอืมเพราะว่าเดี๋ยวปีใหม่เขาก็สังสรรค์อีกก็ต้องเตรียมไว้เพราะว่าแบตดิสเจลมันนอกแล้วผมจะให้ดูเนาะนะครับอืมอืมสอดแจ้งนะครับนี่อ่ะก็นอนตรงนี้แหละเดี๋ยวคนอ่าตอนนั้นที่จำได้กับผมมานอนแต่ว่าอาจจะนอนอยู่เตียงอย่างนอนอยู่กับพื้นนี่เพิ่นเอาเตียงเข้ามาแล้วเดี๋ยวเพิ่นเอ่อผู้ใดพักผ่อนคือเป็นบ้านแบบเขาเรียกว่าบ้านพักตากอากาศเนาะพี่น้องอ่านะครับบ้านพักตากอากาศเดี๋ยวจะไปเสียบปั๊มน้ำให้ดูนะตอนเช้า เดี๋ยวให้ดูแอร์ก่อนนะครับ เมื่อปิดกระทันหันแอร์ก็จะหยุดนี่ที่ที่ที่ผมบอกได้ test ช็อต test ยังไงเบิ่งอันนี้อ่ะ อ่ะหยุดแล้วก็จะได้ test ช็อตให้เบิ่งเลยพี่น้องมือจกมือแง่ให้เบิ่งเลย งานผมคือเน้นความคงทนและปลอดภัยเนาะ แล้วก็ใส่กันยาวๆครับ ถ้าเราไปหาเบิ่งนะหกพัน cycle นะครับเป็นแบตฟอสเฟตที่ปลอดภัยเนาะ หกพัน cycle ก็คือ เอ่อ นั่นแหละอายุแบตเตอรี่คร่าวๆแล้วก็ไปคูณสองนะครับนี่งาน protect ปลอดภัยผมจะแย่ให้เบิ่ง นะครับ อ่าสไตล์การพ่นเนาะ หม้อแปลงเต็มนะขึ้นเต็มกำลังเลยนะครับ อันนี้ลั่นแอร์ลั่นยางยงได้ว่าแอร์ อ่า protect ไปนี่นะขึ้นเต็มกำลังเลยนะครับ อืมนะครับใช้มาทั้งคืน แล้วผมจะ protect ให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงงานผม เน้นความปลอดภัยของตรงนี้ครับมือจับมือแงได้เลยเห็นนะนี่ อ่า ไม่ช็อตไม่ดูดแล้วหาลวดก่อน นี่ครับลวดนะ นี่ครับผมจะแย่ให้ดู อันแค่การเขาจับมันสิคือการดูดนี่นี่นะครับนี่ เขาเรียกว่า เอ่อการดูดนี่ protect นี่เห็นไหม แต่ทีนี้การช็อตจะกินกระแสสูง แบตก็อาจจะตัดที่ผม test ให้เบิ่งหลายคลิปเนาะ คือเน้นความคงทนปลอดไฟไฟหัวไฟอย่างนี้ตัดเลย นี่ลวดนะครับลวดนะ ดูนะครับ ดูนะครับ ลวดนะครับ มีทำงานอยู่นะ ไฟไฟมันเลยติดหมดนะนะบ้าน เบิ่งนะครับนะ นะ นะครับ เดี๋ยวนะครับนะ มันเฮ็ดมือเดียวนะครับทำคนเดียวนี่ฮะ ดูการช็อตนะ ดูนะ นี่คือกินกระแสสูงถ้าขั้วเดียวก็นี่การดูดมันจะ protect ไม่ช็อตไม่ดูด แต่ นี่แอร์ทำงานเลยพี่น้องเอ้ย ขึ้นเต็มกำลังเลยนะ อ่ะเดี๋ยวดูนะ อืมพี่น้องอืมเบิ่งดูควันเห็นไหมไม่ตัดไปแล้วเห็นปะ ตัดไปแล้วนะครับ อืมนะครับ ไฟดับหมดเลยนะครับ เห็นป่ะนะ นะแอร์เอยยังดับเบิด อ่าทีนี้ผมจะเปิดการทำงานใหม่ ลงหมดเลยนะเบรกกงเบรกเกอร์ test แค่ครั้งเดียวเห็นไหม ลงหมดเลยอ่าผมจะเปิดแล้วทำงานอัตโนมัติ นะครับ นะตามน้ำมาแล้ว นะครับ นี่นะครับไฟทุกอย่างมาหมดแล้วไฟ เอ ซี นะครับผม เนาะ อืม นี่ครับคืองานความเน้นความคงทนและปลอดภัยนะครับกันตภณ นะครับ นี่ แบตยังร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่เลยนะครับงานประกอบมาตรฐานป้องกันนี่ เหล็กหนาสองมิลครับพี่น้องลงให้เบิ่งหลายคลิปแล้วลังใหญ่แล้วนะขนาดใหญ่เลยนะ อ่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ ของกันตภณโซลาร์เซลล์ เปิดแล้วมาเองอัตโนมัตินะครับ อืม ผิดขั้วตัดช็อตตัดพร้อมนะ อ่านะครับ คือเน้นความคงทนและปลอดภัยนะครับผม นี่นะครับผมแล้วไปดูแบตแบตของเพื่อนที่ว่ามันบวมเนาะ เพราะว่ามันอยู่ตรงโอ้ยโดนทะบงทะเบียนนี่แต่ก่อนอยู่ตรงนี้นะครับนี่แต่ก่อนอยู่ตรงนี้ไปใหญ่ไปเพราะว่าบังต้นไม้ใหญ่เลยนี่ ทั้งเช้าและเย็นแล้ววันนะครับเนาะ นะครับ อ่าไปเบิ่งแบตของเพื่อนครับ ที่เจียวนะครับที่ได้โป้ นี่ นี่สภาพใหม่ๆอยู่นะสองปีกว่านี่ นี่บวม บวมนะ ดูข้างๆเห็นปะ บวมบวมเยอะเลยนะครับ นี่ตัวดำ ดูพี่น้องเห็นปะบวมออกข้างนะ นะครับ อืม อ่านี่แหละดีฟเจลพี่น้องดีฟเจลที่ผมบอกเนาะ แต่ทดลองทดสอบมานี่ก็คือ อ่าตั้งแต่ผมประมาณนี่ลงไปหลายคลิปที่ผมแจ้งว่าขาดทุนไปหลายแสนนั่นแหละอ่าทั้งมาเกี่ยวกับการ เปลี่ยนให้ลูกค้าเพราะผมประกันอยู่หกเดือนนะครับประกันอยู่หกเดือนหมดเลยนะครับแบบดีฟเจลแล้วก็มานั่งอธิบายหลายคลิปอยู่ ให้ท่านฟังว่าการทำงานเป็นยังไง นะครับที่บางคนได้ดีฟเจลไปก็คือให้ในงบที่ จับต้องได้แต่ว่าท่านได้ ระบบที่ใหญ่นะครับจับต้องได้แต่ว่าได้ระบบที่ใหญ่นะครับ อ่า คือยังแบบงบยังน้อยอยู่เขาบ่ทันได้ใส่ ลิทงลิเธียมหรือว่าแผงยังน้อยนะครับก็คือใส่ได้เบิดทุกอย่างอ่า ถ้าอยากใส่อย่างงานอย่างก็คือเพิ่มแผงไปนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเสียบปั๊มน้ำหนึ่งแรงให้ดู นะครับ ไม่ใช่หลอดน้อยๆนะตอนนี้ไฟยังไม่ทันได้ตัด ทำงานเองอัตโนมัตินะครับ หลอดไฟ ยาวถึงหน้าบ้านนู่นเลย นะครับ นะครับ อืม มันอยู่ประมาณหกโมงกว่าอยู่ อ่านะครับ นี่ปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำเสมอนะเสมอไฟฟ้าด้วย นะครับนี่ หนึ่งแรงนะพี่น้อง ปั๊มน้ำหนึ่งแรงนะครับนี่ เป็นปั๊มเสมอไฟฟ้า เอ ซี นะครับนี่นะผมจะเสียบให้เบิ้ง จะเสียบให้ดูนะครับ ผมจะ นี่นะครับหนึ่งแรงเนาะเสียบนี่ ไฟฟ้า เอ ซี นะครับ นี่ บ่อบาดาลเพิ่นอยู่นี่ นะครับ ขึ้นอยู่นะครับ อืม อืมไฟฟ้า อืม ครับ นี่เสียบปั๊มน้ำนะปั๊มออโต้พร้อมนี่นะครับ นะครับพุ่งจวดเลย อ่านะครับ มาครับ นี่คือเทสกำลังนะครับถามว่าใส่ได้ใส่อิหยังได้ มันก็คือ ใส่ได้ทุกอย่างนะครับใส่ทุกอย่างแต่ อ่า แต่ว่า เอ่อบางท่านก็ในแบบ งบน้อยนะครับงบน้อยก็คือให้จับต้องได้ในราคาแบบหลักหมื่นน่ะหลักหมื่นน่ะก็เอาไป ไปใส่ก่อนคือท่านใดใหญ่มันสามารถ ขยายได้ก็คือโดยที่บ่ต้องเฮ็ดหยังหลายก็คือเพิ่มแต่แผงก็เพิ่ม จำนวนแอมป์แบตเตอรี่ขึ้นมาก็ใช้ได้แต่หม้อแปลงอะไรท่านได้ใช้ใหญ่แน่นอนอย่างที่ผมให้ในราคาสี่หมื่นห้าหมื่นอย่างพวกนี้เห็นบ่ แผงซุมื้อก็แผ่นบ่จักบาทนะครับ รุ่นใหม่ๆก็ นะครับหา ซื้อมาใส่เอานะครับผม แต่แต่ว่าหม้อปงหม้อแปลงนี่คือคงทนนะครับแรงทนอึดแน่นอนแล้วก็ปลอดภัย งานที่ผมเฮ็ดก็คือ เน้นความคงทนและปลอดภัยใช้กันยาวๆนะครับ อืม จังอายุแบตก็เป็นสิบสิบปีนะครับแต่ผมกับการประกันการันตีผมก็ประกันคือเขานั่นแหละนะครับ อืม เพราะว่าอย่าไปให้เกินเขาเดี๋ยวเขาสิว่าเวอร์นะครับพี่น้อง อ่าเห็นบ่ที่ผม test ช็อต test หยังให้เบิ่งก็คือนั่นแหละครับควนกรุบเลยคนยังอยู่นะครับคนยังโม่อยู่ต่อไป นะครับผม อ่า อืมใช้งานยาวๆใหญ่ๆพี่น้อง ฮะ นี่เพิ่นใส่ไปแล้ว สองปีกว่าแต่ว่า เออโดยแบตดีเจลเนาะครับการพัฒนาผมเล่นมาหลายปีทดลองทุกอย่างนะครับให้รู้ลึกเรื่องแบตว่ามันเป็นอะไรก่อนที่ไปใส่บ่แม่นว่าอยู่ๆสิไป เอ่อใส่แบบ <coughs> ใหญ่เลยจังซี่นะครับมันก็ต้องทดลองว่าให้มันรู้ลึกซึ้งนะครับว่าแบตอันใดเป็นแบบใดนะครับนะ อ่า แล้วก็ แต่ก่อนคนใช้ดีทงลิเธียมกันน็อกกัน แบตน็อกแบตยังแบตเจ๊งกันเยอะแยะนะครับ โดยที่หลักการที่ใช้แบบเพราะว่ามันต้องมีสำคัญเลยนะครับตัว balance นะครับตัว balance อืมไกล่เกลี่ย แบตให้คงที่เหมือนแบตน้ำหรือแบตเจลแบตอะไรที่ผมมีตัว balance เนาะ อ่ารุ่นเก่าๆแต่คนติดตามนะครับจะรู้ว่า เริ่มการเป็นที่ไปที่มาไปใดนะครับนะ อ่าของการที่ การใส่ระบบแบตเตอรี่นะครับแบตยังทั่วๆไปเนาะ อืม ตอนนี้ก็คือ เอ่อเอิ้นว่า ใช้หลากหลายตอนนี้ก็คือรู้แล้วว่าเป็น อ่าอันใดที่ ทนนานที่สุดก็คือแบตที่ทนที่สุดนะครับแบตที่ทนที่สุดที่ไม่ค่อยมีปัญหาคือแบตน้ำนะครับแบตน้ำนะครับแต่ว่าได้กระแสน้อยต้องใช้จำนวนหลายนะครับ อ่าแล้วก็ต้องหมั่นดูลงดูแลน้ำกรดน้ำกลั่นห้ามแห้งถ้าแห้งก็คือพังนะครับ นี่คือ อ่าการดูแลเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีการดูแลที่ผม อ่าตั้งขึ้นมาสี่ข้อนี่แหละนะครับหนึ่งนะครับ อ่าควรเรียนรู้ศึกษานะครับ อ่าคร่าวๆรู้เบื้องต้นว่าอุปกรณ์อันใดสิ่งใดทำงานแบบใดคร่าวๆนะครับอ่า สองนะครับ ตั้งเป้านะครับตั้งเป้าตั้งงบนะครับตั้งเป้าตั้งงบว่าเราสิติดแบบใดนะครับว่าเราสิติดแบบใดนะ อ่านะครับว่าเราสิติดแบบใดงบเท่าใดตั้งเป้าตั้งงบนะครับ คือการคำนวณนั่นแหละนะครับว่าสิใช้อิหยังแหน่ สามคือใช้ให้ตรงจุดนะครับใส่ให้ตรงจุดที่ผมแนะนำนั่นแหละอ่าแผงอันนี้ควรใช้กับระบบแบบใดแผงแบบนี้ควรใช้ระบบแบบใด อ่าถ้าเป็นแผง mono half cell ก็ควรใช้เป็นพวกปั๊มน้ำ high volt on grid อย่างพวกนี้นะอ่า อ่าจังแผง poly ก็ใช้แบบอ่าระบบเกี่ยวกับชาร์จแบตนะครับมันสิแรงดันมันสิต่ำมันสิบ่เกินสิบ่เฮ็ดให้เกิดหนึ่งปัญหา charger พัง charger เสียอินเวอร์เตอร์พังอินเวอร์เตอร์ไหม้จังซี้แรงดันมันเกินมันก็ทำให้อุปกรณ์มีปัญหาได้ อ่าต้องรู้จักการใช้งานนะครับ อ่านะครับนะรู้จากการใช้งานใช้ให้ตรงจุดจังซี้นะว่าปั๊มน้ำก็ควรใช้แบบการเกษตรใช้ใช้ไป อ่าสูบน้ำต่างหากอิหยังจั่งซี้นะผู้ลางคนโดยมากจะเอามาร่วมกันสับไปสับมาก็เกิดปัญหาตู้พังตู้ช็อตตู้ไหม้ตู้เสียนะครับ อ่า แล้วก็ บ่แม่นว่าสูบน้ำมาใช้แบตเตอรี่จั่งซี้ต่อจากแบตเตอรี่จั่งซี้นะครับเพราะปั๊มน้ำเนี่ยกินมากกว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วไป สองถึงสาม เท่าที่ผมบอกปั๊มน้ำนะ นะครับยิ่งเป็นปั๊มซัมเมอร์นี่ยิ่งสูบบาดาลนี่ยิ่งตะหนักครับถ้าเอาแบตไป สูบบาดงบาดาลมันก็บ่คุ้มเสียนะครับมันก็บ่คุ้มเสียสี่นะครับการดูแลรักษานี่แหละนะครับข้อสำคัญของผมมีอยู่สี่ข้อ อ่าสำคัญที่สุดคือการดูแลรักษานะครับ อ่า ทุกอย่างมันมีการดูแลรักษาการตรวจเช็คนะครับเป็นระยะเหมือนรถนั่นแหละครับอยู่ๆอ่าไปถึงรถใหม่ป้ายแดงก็ช่างนะครับไปสตาร์ท ไปเลยสตาร์ทไปเลยสตาร์ทไปเลยบ่เคยเบิ่งน้ำเบิ่งน้ำมันเครื่องเบิ่งลมยางเบิ่ง อ่าความผิดปกติตรวจเช็คในรถไปไปมาๆก็พังพี่น้องขนาดของใหม่ๆเห็นบ่ นั่นแหละคือมีอยู่สี่ข้อนะครับผมที่ผมเมคขึ้นมาให้นะครับอ่า อ่านะครับ อันนี้ก็นี่ใช้กันยาวๆนะครับ แต่ว่าค่อนข้าง อ่าที่จะสูงหน่อยเพราะว่าที่ผมให้ไปในชุดก็คือท่านมีทุนหรือว่าไปต่อเติมอิหยังก็เพิ่มเอาอ่าแล้วแต่การใช้งานไปเรื่อยๆแต่ว่ากำลังตู้อะไรก็คือเน้นความคงทนและปลอดภัยอันนี้ก็กดเวลาสตาร์ทที่โวลต์ต่ำได้นะครับ protect สำหรับแบตที่แอมป์ต่ำๆหรือว่า มีการเอียงไปก็คือ ป้องกันตู้ช็อตตู้รั่ว แต่บ่สมควรลอกเลียนแบบนะครับที่ผม test ให้เบิ่งอันนี้คือ test ความปลอดภัยให้ดูนะครับบ่แม่นสิเอาไปลองเบิ่งนะเห็นทางกันพวกนี้ อ่าก็ลองได้นะครับลองได้แต่ว่าสำหรับตู้ของผมนะ แต่ของ เอามาจากที่อื่นอย่าเด็ดขาดนะครับอย่าเด็ดขาด อ่าเพราะว่าอันนี้เป็นไฟ อ่า สองร้อยสามสิบ โวลต์ เอ ซี หรือ สองร้อยยี่สิบ ที่ติดปากกันนั่นแหละนะครับนะ อ่านะครับเพราะทุกวันนี้เขาเปลี่ยนเป็นสองร้อยยี่สิบ โวลต์แล้วไอ้สองร้อยสามสิบ โวลต์แล้วมาตรฐานนะครับ แต่ไม่เกิน สองร้อยสี่สิบ โวลต์ เอ ซี นะครับ ไม่น้อยกว่า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี นะครับมาตรฐานคือ สองร้อยสามสิบ โวลต์ เอ ซี แต่ไม่เกิน สองร้อยสี่สิบ โวลต์ เอ ซี ตาม มาตรฐานไฟฟ้ากำหนดก็คือ และตามอุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านเรือนทั่วไปที่เขากำหนด มานะครับผม นะ เพราะฉะนั้นก็สนใจก็ โทรมาติดต่อสอบถามพูดคุยไว้แล้วก็กดติดตามนะครับสำหรับ ปักหมุดนะครับปักหมุดลายแท่งนะครับไปจังหวัดใดผมก็จะปักไว้ให้นั่นแหละอ่ะอันนี้ก็คือใส่กัน ยาวๆนะครับผม อืมอืม สนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับ ตามเบอร์นั่นแหละเบอร์หลายๆคลิปอ่าก็คืออันดับแรกคือแค่แอดไลน์ด้วยเบอร์นะครับผมแจ้งไปหลายคลิปต้องแอด อ่าเบอร์มาเบอร์ ศูนย์ เก้า หก สอง แปด สี่ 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 ห้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก สอง แปด สี่ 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 ห้า ศูนย์ แอดไลน์ด้วยเบอร์โทรค้นหาด้วยเบอร์โทรได้ทั่วโลกนะครับเบอร์โทรกับเบอร์เก่าเลย ศูนย์ เก้า หก สี่ เก้า เจ็ด ห้า แปด สอง เจ็ด และโทรอีกเบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง สาม แปด เจ็ด หก อันเก่าเนี่ย ศูนย์ หก สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง สาม แปด หก คือเบอร์ไลน์แต่ว่าเขาบ่ได้นะครับเบอร์นั่นก็คืออาจจะสัญญาณบ่ดีโทรบ่ค่อยติดนะครับแต่ว่าก็ใช้มา อ่าสิบกว่าปีคือกันนะครับนะแต่ว่าไอ้เบอร์ อันนี้เป็นเบอร์ไอ้ตัว ส่วนตัวผมเลยที่เอามาแอดไลน์ใหม่เพราะว่าเบอร์เบอร์กลางมันเข้าบ่ได้ศูนย์ หก สี่เนี่ย มันแอดอะไรเข้าไปไม่ได้เลยจำรหัสไม่ได้ล็อกนะครับ อ่าไม่ได้ไปตอบไลน์อะไรเก่านะครับเพราะฉะนั้นคนที่ติดตามคนที่ฮู้ก็แอดไลน์ใหม่ฮะลูกค้าเก่าหลายๆปี แอดไลน์ใหม่นะครับ อืมคือเบอร์นี้ผมใส่มาโดนแหละแต่มันเป็นเบอร์ที่ ส่วนตัวใส่ในครอบครัวยังติดต่อกันเพราะว่าแต่ก่อนงานหลายนะครับซุมื้อนี้ก็คือมีทั่วไปแหละก็คือมาแนะนำในเชิงแบบให้ เรียนรู้นะครับเพราะว่า ผมเฮ็ดมาหลายแบตแล้วเฮ็ดมาหลายรูปแบบนะครับ ทั้งของตลาดทั้งประกอบเองทั้งหยังหลายอย่างนะครับนะ เพราะฉะนั้นก็คือ มาเป็น ข้อพิจารณานะให้ท่านที่ติดโซลาร์เซลล์หรือหยังพิจารณากันเบิ่งผมก็มีสี่ข้อที่เมฆให้มานั่นแหละนะครับหนึ่งควรเรียนรู้อุปกรณ์เบื้องต้นใช้อะไรบ้างนะครับยังบ่ฮู้เราก็ควรรู้เบื้องต้นแหละนะครับ สอง นะครับ ตั้งงบตั้งเป้านะครับว่าจะใช้อะไรบ้างนะครับอ่ามีเท่าใด จัดแจงจังซี่นะสามก็คือใช้ให้ตรงจุดสี่ก็คือ สำคัญคือการดูแลรักษาไม่ว่าจะเป็นอะไรเนาะ นะครับตัวนี้ก็ยศป๊อกๆเลยแอร์ อ่ะสนใจก็นั่นแหละแอดไลน์หลักนะครับโทรไลน์โทรหยังเพื่อท่านจะประหยัด อ่า บ่ต้องเสีย เงินโทรเนี่ยเสียค่าเน็ตนะนะคือแอดไลน์ด้วยเบอร์ค้นหาได้ทั่วโลกศูนย์ เก้า หก สอง แปด สี่ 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 ห้า ศูนย์ อ่ะวันนี้ก็ จบกับการอ่ารีวิวให้เบิ่งนะครับผม อ่ะขอบคุณครับผม